วิ่งแล้วเข้าแล้วเข้ารีบวิ่งเฮ้ยนี่เกิดอะไรเกินรีบไปรีบไปรีบไปเร็ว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 โอ้ยช่วยช่วยช่วยเอ้ยเปิดไฟเปิดไฟเร็ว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 เปิดไฟเร็วไปไอ้เหี้ยเอาแล้วมาอ้าว
Hey,
เอาไปทำเหี้ยอะไรของมันเนี่ยไอ้สัตว์ แล้วหนาพ่อมึงเหรอ เออเรียบร้อย
Wow, impressive.
สุดติ่งก็ดึงแมว
Would be to a square
มาต้องชมรอคนอย่างกูน่ะมันเจ๋ง และกูมาซ่อมไฟเหี้ยอะไรของมึง แล้วฉันไปก่อนนะ
Monster comes around.
แล้วนายมันกากเกินฉันจะบอกไว้ก่อนนะนายมันเหี้ยเกิน เออไอสัตว์ด่ากูขนาดนี้ ไอแม่ย้อย เฮ้ย
Oh, come on. Why am I always the one getting killed as a crewmate?
ไม่ มาอะ
Come on, Greaser. Run away. Report my death.
เออเงิน
Something.
น้ำเงินไอ้น้ำเงิน
Wow. Seriously, Greaser? That's how
ไอ้เหี้ยบู
crying in a corner?
ไม่คุยอะไรเนี่ย โอ้ยเหี้ยแต่มันจะได้ฆ่าคนวะ โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ร้องไห้ตายเนาะ
Please, I don't want to die.
ดูมันไอ้เอ้ยแม่ย้อย หุบปากเนี่ยเอะจะเกิดอีพอสเออไม่ใช่ดีกว่าชื่อกูจะโอ้ยไงไว้เพื่อน
Hey, veteran.
โอ้ยหวัดดีเพื่อน
Player, have you met
เออวันนี้
This guy's awesome.
นายมาทำอะไรที่นี่เหรอ
Yeah, we've met
เออวันนี้ฉันจะมาเข้ากับแมปคนอื่นแล้ว
Awesome.
แล้วฉันก็เห็น map นี้สุดยอดเฮ้ยมึงรู้ได้ไงว่า map นี้สุดติ่งกระดิ่งแมว เย่ใช่แล้วนายรู้ได้ไงว่านาย map นี้สุดติ่งกระดิ่งแมว
Veteran.
ก็กูเห็นไงล่ะ
This is nonsense.
ไอ้สัตว์
Absolute nonsense. It's nonsense, he says. It'd be worse than mere nonsense,
ดูมันพูดกันมันพูดกันดังดัง
Give me back my color, the gentleman.
นายรู้ว่าแกเป็นฆาตกรอย่าบอกฉันมาเลย ไอ้ impostor ฉันเหรอฉันไม่ใช่ impostor หรอกนะ แกต่างหากล่ะ
Switched to white because my
แกดี impostor นะทุกคน อย่าไปเชื่อมัน มันเป็น impostor แกใช่ใช่ว่าไอ้สีม่วงมันเป็น impostor ไม่ใช่นะ เขาเป็นคนธรรมดาอย่าไปเชื่อเขาไม่น้อย ถ้าแกเชื่อฉัน ฉันจะตบหน้าแก
Wagon purple be the one.
แกเข้าใจฉันไหมเข้าใจกูบอกเออใช่ใช่ไอ้สีมันก็พูดถูกนะ
Since I graduated
แกไม่ฉันฉันจะพิสูจน์ให้แกดู ได้ เราจะรอดู ได้เลย
Enough.
เออเดี๋ยวทำไมมึงดีจะขนาดนั้นวะ
Shall we? I will give up
แกเป็นฆาตกรไม่ใช่เหรอ ฉันรู้ว่าแกเป็น
Captain will switch to a
แกเป็น impostor แล้วเออแล้วมึงพูดเรื่องเหี้ยอะไรเนี่ย
blue, just like the
ดูมันพูดดูมันพูดไอ้เหี้ยพูดเสียงดังกวนตีนปากหมาหุบปากไปเถอะไอ้เหี้ย
But what do I
อย่าพูดเยอะเลยกูรำคาญเฮ้ยมึงด่าใครว่าปากหมาวะไอ้สัตว์
The title of captain?
กูจะพูดแบบดีๆก็เรื่องของกูเอ้ยแกน่าสงสัยเกินไปแล้วนะ ใช่
I'm captain.
เออใช่ป่ะสีม่วงแหละ แกนั่นแหละ แกฉันว่าแกเป็นน่าสงสัยเท่าไหร่อ่ะเปลี่ยน
I seriously need to find a new group to play with.
ดู ไอ้พวกเหี้ยนั่น ทำเหี้ยของมัน
Everyone scatter!
เพื่อนแล้วเข้าจะไปก่อนนะ เฮ้ยทำไมนายอยู่ล่ะ
Oh my god, player.
เออ
Is he looking over at me? Do I look cool?
เพื่อนเป็นตัวไม่ล่ะ
You don't have any hair,
เออฉันว่า
Right.
ฉันจะมา
Stupid crown.
ลองกดปุ่มนะ
Idiot. Hey, what's buzzing, cousin? Oh, so cool.
Okay, I'm ending this now.
เออฆ่าไม่เลย เออ
Greaser, no. Why?
ทำไมจะทำแบบนี้ไอ้คนเลว
You want to win, don't you?
ก็เราเป็น impostor ไม่ใช่เหรอวะ ไม่ไม่ทำร้ายแบบนี้ไม่ได้นะ
You'll get over it.
ทำร้ายแบบนี้ไม่ได้เออก็เคยไอ้แม่ย้อยมึงก็แบบนี้ไม่ได้เป็นจังไงเออโอ้ยเฮียนะจังไปดีกว่าเว้ยเออเวลาเพื่อนสีน้ำเงินเออว่าตอนไหนมันจะไปสักที
Want to stay with Greaser.
ไม่จะอยู่กับสีน้ำเงินจะอยากตายกับมันมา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 เร็วเร็วเร็วมึงตามมาเลยมึงไอ้เย็นแหม
Great Neptune's beard, this is hard.
เฮ้ย เออทำยังไงวะไอ้เหี้ยเอ้ยทำยังไงอะไรวะโอ้ยกูจะทุกอย่างด้วยกัน
Don't let anyone see me.
เออจะฆ่ามันดีไหมวะ
Don't let
ฆ่าแม่งให้ตายเลย
Wink, wink.
แกฆ่ามันใช่ ไหม
Why are you saying it like that?
เออเชื่อกูนะเดี๋ยวกูทำอะไรให้ดูในฆ่าตัวฉันใช่ไหมเพราะว่าอัพจะยังไม่ขึ้น
This is actually impossible.
โอ้ไงเพื่อน โอ้หวัดดี
Hey, leader.
นายก็มี quest ที่นี่เหมือนกันเหรอ
Is it possible for you to call me
เออแล้วนายมาทำอะไรที่นี่เหรอ
The gentlemen aren't around?
มาทำอะไรที่นี่
To the name change.
เออ
But deep down, I
ฉันมาทำ quest แถวนี้อ่ะมันแย่มันยากมากเลยนายช่วยทำได้ไหมเออกูทำไม่เป็นกูไม่ทำไม่เป็นเหมือนกันอ๋อแล้วนายมาทำไมเหรอ
What's that now?
เออวันนี้ฉันมาทำ quest แถวนี้อ่ะ
Best friend, all right.
เรา ฉัน
Really, my only friend.
พอดีเลยช่วยฉันหน่อยนะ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 ช่วยฉันหน่อยนะนะ
Wanna hear it?
ว่าไง เออ
Oh. Player, player, player. He's my best friend.
โอ้เย่เอาเป็นมูน้ำกันรอเย่เย่โอเลโฟดีโดยโอ้ยดีโดยไอ้เบ้เย่เลย
My God.
Yeah, I know, right? Pretty bitchy.
เอาแล้วเรื่องพูดได้ไงวะมึงก็หาคอมันแล้วไม่ใช่เหรอ
Why are you covered in blood?
เอาเหี้ยมึงยังไม่จบเลยหน่อย
Worry, it's not my blood.
เออ กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะไปละ
How did you do this?
วัดมึงฆ่าตอนไหนวะ
With the murders?
ไม่รู้เหมือนกันมันก็มึงตามมาตรงนี้แหละกูฆ่าไปที นึง
That always gets them. And Mr. Egg,
ไอ้เฮียนี่ก็ยังไม่เลิก และกูก็ทุบแม่ง
Think that's an
เออ แล้วกูจะทุบหัวตัวเองแล้วทำไมวะ
No, I mean,
เออ นายทำอะไรของนายเนี่ย ก็ถือไง
Tons more than
เออโอเคฟาดทิ้งดีกว่า แกเป็น impostor แกหนีเราไม่พ้นแล้ว
Inch closer. You'll join the gentleman and Mr. Egg in Ghost Town, USA.
ถ้ามันจะได้ฆ่าพวกนั้นนะ โอเค มึงคิดดีหรือยัง
Cool, right?
เออ โอเค กูคิดดีแล้ว โอเค ไปกันได้ไหมอ่ะ
You're going down for this.
และพอมันรู้ว่าเราเป็น impostor แล้วเราก็ไปช่วยมัน
Meeting and vote you out. Don't worry though.
เออ มึงจำได้ไหมไอ้เหี้ยนั่นที่ฆ่าเราอะ
Hey, it's not me, guys.
นายเป็นฆาตกรเหมือนกับเรา เราต้องช่วยกันฆ่านายเพื่อนเหี้ย เออ กูช่วยนะ
It should be him.
เออ แล้วนายไป มีเหตุผลดีนะ
What?
เออ มึงจะพูดอะไรไหม
You're going to pay for this one,
ไอ้สัตว์ ไอ้เพื่อนชั่ว ชั่ว ชั่ว เพื่อนชั่ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องคลิปนี้ด้วยครับ จบแล้ว จบแล้ว จะมีคลิปนี้ลงอีกนะครับ